เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์ มณีชัยสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็ขออนุญาตนะครับที่จะร่วมอภิปรายญัตติว่าด้วยเรื่องของการแก้ปัญหาแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายแล้วก็เรื่องของการแย่งอาชีพของคนไทยนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าก็ต้องขอบคุณคุณ ปริญญานะครับที่ยกประเด็นนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีปัญหานี้อยู่ในสังคมไทยแต่ทั้งนี้นั้นนะครับท่านประธานครับก็อยู่ที่กรอบการมองว่าเราจะมองปัญหาเหล่านั้นนะฮะอย่างไรนะครับต้องเรียนท่านประธานนะครับช่วงนี้เราก็หลายท่านก็คงจะเฉลิมฉลองนะฮะเทศกาลตรุษจีนนะครับนอกจากเรื่องของการเป็นเริ่มต้นปฏิทินใหม่ของจีนแล้วนะครับก็ยังเป็นเรื่องของการรำลึกถึงบรรพบุรุษ นะฮะสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงกระบวนการในการ เทศกาลนี้ก็คือมันสะท้อนว่าประเทศเรานะฮะหรือว่าในสังคมนี้เปิดรับนะฮะถ้าย้อนกลับไปสัก100 ปีที่แล้วเนี่ยฮะเราก็คงเผชิญหน้ากับวิกฤตในเรื่องของอัตลักษณ์และตัวตนหรือว่าการยอมรับในเรื่องสถานะต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของการคุ้มครองความปลอดภัยแล้วก็สิทธิในความเป็นพลเมืองของคนไทยเชื้อสายจีนหรือต่างๆถ้าย้อนกลับไปอีกนะฮะก่อนที่เราจะมีตีเส้นรัฐชาติรัฐไทยนะฮะที่เป็นรัฐในปัจจุบันเนี่ยฮะรัฐสมัยใหม่เนี่ยฮะ ประชากรในพื้นที่ที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยฮะก็มีการเคลื่อนย้ายประชากรอยู่ตลอดนะฮะไม่ว่าจะเคลื่อนย้ายโดยสมัครใจหรือเคลื่อนย้ายโดยบังคับนะฮะไม่ว่าทั้งอย่างเช่น ชาวมาลายูปาตานีเองเนี่ยฮะก็ถูกเกณฑ์มาขุดลอกคลองในพื้นที่ในกรุงเทพนะฮะมหานครต่างๆนะครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะเรียนให้เห็นว่า สิ่งที่เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตีกรอบของเราให้ต่างจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับมันเป็นสิ่งที่ ถูกสร้างโดยรัฐสมัยใหม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะไม่ได้หมายความว่าปัญหาเรื่องของ การละเมิดกันนะฮะปัญหาเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบกันปัญหาเรื่องของบุคคลทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเชื้อชาติใดมีแน่นอนครับท่านประธาน มีการเอารัดเอาเปรียบกันมีพฤติกรรมที่ไปทำร้ายร่างกายกันหรือการข่มขู่หรือการเป็นตั้งตนเป็นมาเฟียนะฮะอันนี้มีอยู่แน่ๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะการเอาพฤติกรรมบางคนบางช่วงบางกลุ่มมาเป็นกรณีเนี่ยฮะก็ต้องระมัดระวังว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเราแก้ปัญหาที่มัน extreme หรือสุดขั้วเหล่านั้นนะฮะกลายเป็นว่าไอ้คนที่อยู่ตรงกลางหรือคนทั่วไปเนี่ยฮะอาจจะกระทบได้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านประธานครับผมคิดว่านะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ ประสงค์หรือตั้งใจของไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างแรงงานข้ามชาตินะครับผมเชื่อว่าถ้าหากว่าระบบมันอำนวยความสะดวกนะครับเปลี่ยนจากระบบควบคุมมาเป็นคุ้มครองเปลี่ยนจากระบบอำนาจเชิงอำนาจในการกำกับมาเป็นเชิงอำนวยนะครับผมคิดว่าแรงงานข้ามชาติเองหรือแม้กระทั่งนายจ้างเองเนี่ยฮะก็ อยากจะไปอยู่ในระบบมากกว่าเพราะว่าจะด้วยเรื่องของการคุ้มครองอะไรต่างๆแล้วก็ไม่ต้องมาต้องเสียเรี่ยไรรายทางตลอดนะครับกับระบบที่ผิดกฎหมายนะฮะ ดังนั้นผมคิดว่า สิ่งที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ฮะควรจะสร้างแรงจูงใจในการที่จะให้แรงงานข้ามชาติเหล่านั้นนะฮะหรือนายจ้างเหล่านั้นนะฮะสามารถเข้าถึงการระบบการลงทะเบียนหรือระบบเป็นแรงงานในระบบได้สะดวกมากขึ้นนะฮะผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับในเชิงเทคนิคนะฮะมีการพูดกันเยอะนะครับในบรรดาของเครือข่ายแรงงานข้ามชาติเรื่องของการทำระบบที่เรียกว่า one stop service หรือจุดเดียวหมดไม่ต้องไปตรวจสุขภาพทางนู้นไม่ต้องไปเรื่องลงทะเบียนทางนี้ไม่ต้องไปเรื่องของการจ่ายค่าชำระภาษีทางนั้นทางนี้ถ้ามีระบบที่เป็นที่เดียวรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลามากผมคิดว่าก็จะลดต้นทุนนะฮะคือ เราต้องแก้ปัญหาพฤติกรรมทางเศรษฐศาสตร์ของพฤติกรรมมนุษย์ก็คือ พฤติกรรม นอกระบบเนี่ยฮะมันเป็นพฤติกรรมที่อาจจะทำให้ต้นทุนมันถูกนะฮะมันถูกในแง่ของการที่จะง่ายในการที่จะเข้ามานะฮะดังนั้นเราก็ต้องทำให้ระบบบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติของเราเนี่ยฮะมันถูกด้วยอีกประการหนึ่งนะฮะผมก็ตกอกตกใจเหมือนกันว่าท่านพิพัฒน์ขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไม่ขยายนะฮะเรื่องของการลงทะเบียนนะฮะเสร็จสิ้นวันที่เดือนกุมภานี้นะครับผมก็กังวลนะครับหลายฝ่ายก็กังวลว่าจะมีแรงงานที่ตกหล่นนะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าผิดกฎหมายไปนะฮะเราก็แก้ปัญหาเรื่องผิดกฎหมายแต่เราไม่ยืดหยุ่นเลยตรงนั้นนะฮะมันก็จะมีปัญหาแน่นอนว่า ถ้าเรายืดหยุ่นก็อาจจะมีคนอ้างว่ายืดหยุ่นแล้วก็เขาก็ไม่ยอมมาลงก็ต้องมาแก้ว่าไอ้เรื่องกระบวนการในการลงเนี่ยจะทำยังไงรวมไปถึงเรื่องของคนที่อาจจะอยู่ผิดกฎหมายผมคิดว่าสถานะของผิดกฎหมายเนี่ย เป็นโทษต่อตัวเขาเองด้วยซ้ำไปการที่จะนิรโทษกรรมหรือการให้ ยกความผิดเหล่านั้นแล้วเพื่อให้เขาเข้ามาสู่ระบบเนี่ยผมคิดว่าเป็นอีกทางออกหนึ่ง ท่านสมาชิกพูดถึงเรื่องของมาเฟียระบบมาเฟียต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ว่าโดยตัวเขาเองเขาไม่สามารถเป็นมาเฟียได้นะครับโดยตัวเขาเองถ้าไม่ได้ เจ้าหน้าที่รัฐถ้าไม่ได้ช่องทางอำนาจคนที่กุมอำนาจของรัฐในการเอื้ออำนวยผมคิดว่าต้องไล่ตรวจสอบแล้วครับว่าใครเป็นคนที่เอื้ออำนวยจนทำให้เกิดระบบมาเฟียตรงนี้นะครับอีกประการหนึ่งนะครับอย่างที่ผมยกเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเราก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการที่สังคมไทยเปิดรับความหลากหลายของชาติเชื้อชาติต่างๆเนี่ยฮะสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องมานั่งคิดพิจารณาครับท่านประธานก็คือเรื่องของ <coughs> มายาคติว่าด้วยเรื่องของการเขามาพึ่งเรา ท่านประธาน คือความเป็นจริงแล้วนะฮะในท่านลองจินตนาการเนี่ยฮะถ้าวันนี้ไม่มีแรงงานข้ามชาติเลยประมาณหลายล้านคนเนี่ยหายไปเลยเนี่ย ผมคิดว่าลำบากนะครับงานประเภท 3D สกปรกหรือว่างานที่ยากหรือว่างานที่หนักเนี่ยฮะผมคิดว่าคนไทยไม่ทำนะฮะเพราะว่าอาจจะมีช้อยมีทางเลือกต่างๆผมคิดว่าหลายท่านเนี่ยที่เป็นแม่บ้านเนี่ยฮะต้องขออภัยที่พูดถึงคำนี้อาจจะต้องกลับไปทำงานบ้านเพราะว่าไม่มีแรงงานที่เราจ้างมาทำงานที่บ้านแทนให้นะฮะผมคิดว่าเหล่านี้มันไม่ใช่เขามาพึ่งเราอย่างเดียวเราล้วนแล้วแต่พึ่งกันและกันนะครับคือนอกจากเขาเป็นแรงงานแล้วอีกด้านหนึ่งเขาก็เป็นผู้บริโภคหลายธุรกิจโชห่วยในพื้นที่ชุมชนนะฮะก็ได้แรงงานข้ามชาติเนี่ยแหละครับในการที่จะเป็นลูกค้าในการที่จะธุรกิจของเขานะครับมาแย่งทรัพยากรครับท่านประธาน ผมต้องถามอย่างเงี้ยอย่างประเด็นเรื่องกรณีที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยฮะเรียนงี้ท่านประธานแรงงานข้ามชาติเนี่ยฮะที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยล้านกว่าคนครับท่านประธานล้านกว่าคนนี่คือมาช่วยแบกวิกฤต ที่เราต้องเผชิญหน้ากับประกันสังคมที่ไม่มีสมาชิกเพิ่มแล้วตันแล้วนะฮะแล้วทำให้ยอดกองทุนอาจจะมีปัญหาตรงนั้นการที่มีแรงงานข้ามชาติเข้ามาอยู่ตรงนี้มันทำให้สถานะของประกันสังคมกองทุนประกันสังคมเนี่ยมันสามารถที่จะบริหารจัดการได้ล้านกว่าคนท่าน มาแย่งทรัพยากรโจทย์สำคัญที่สุดก็คือในขณะที่เขาจ่ายเงินประกันสังคมแรกเริ่มเดิมที3เดือนครับท่านประธาน เขาก็ต้องจ่ายประกันใช่ไหมฮะแบบเหมาจ่ายอย่างเงี้ยฮะพอหลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบประกันสังคมนะฮะในขณะที่เขาอยู่ระบบประกันสังคมแต่พื้นที่อย่างสมุทรสาครหรือระนองหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยก็ไม่มีสถานพยาบาลที่รองรับประชากรที่สะท้อนจริงๆในระบบหรือเปล่านะฮะพอไม่สะท้อนจริงๆในระบบเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขามาแย่งทั้งที่เขาก็เป็นคนที่ร่วมจ่ายทั้งที่เขาก็ต้องถูกหักจากนายจ้างนะครับแล้วยังไม่รวมถึงเรื่องของเวลาเขาไปเนี่ยอาจจะด้วยความที่เขาไม่มั่นใจหรือแล้วแต่เขาอาจจะไปเป็นหมู่คณะเพียงมีคนป่วยอาจจะมีแค่คนเดียวแต่ว่าไปเป็นหมู่คณะนะฮะดังนั้นภาพที่เห็นอาจจะมีปัญหาตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับผมคิดว่าเขาไม่อาจจะไม่ได้มาแย่งแต่ปัญหาเลยคือทรัพยากรเหล่านั้นสาธารณูปโภคเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับผมพูดไปถึงขนาดนี้นะครับผมอยากจะเรียนให้มองถึงภาพรวมนะฮะสภาพที่เป็นเกิดที่เป็นอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องแรงงานข้ามชาติหรือคนต่างด้าวมาแย่งอาชีพคนไทยนะฮะต้องเรียนนะฮะว่าอย่างงานประเภทที่เป็นงานสงวนอย่างเช่นขายของหน้าร้านหรือแม้กระทั่งเล่ขายสินค้าเนี่ยฮะเป็นงานที่ส่วนใหญ่จะอยู่นอกระบบนะฮะปัญหาเลยก็คือ ควรจะมีกระบวนการในการขึ้นทะเบียนไหมแม้กระทั่งคนไทยเนี่ยเพื่อจะได้รับการคุ้มครองและไปกว่านั้นก็คือเพื่อจะได้เข้าสู่ระบบและมีกระบวนการการเก็บภาษีและจะได้รับการคุ้มครองด้วยหรือไม่นะครับทั้งหลายทั้งปวงนะครับโจทย์ใหญ่ที่ผมอยากจะเรียนให้กับเพื่อนสมาชิกหรือว่าท่านประธานได้ทราบก็คือสิ่งที่เราเผชิญหน้าหลายคนก็รับรู้อยู่แล้วก็คือปัญหาเลยคือเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและเรามีปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับสถาบันวิจัยประชากรศาสตร์และสังคมนะของมหิดลเนี่ยคาดการณ์ไว้ถ้าเกิดอัตราการเกิดของเราเนี่ยตอนนี้นะครับถ้ายังเกิดอยู่ตรงนี้ครับประชากรในวัยแรงงานเราจะลดลงปีละ 1.2% นะครับในช่วงระหว่างปี 67 ถึงปี 73 และทอดยาวไปอีก 70 ปีข้างหน้าท่านประธานประชากรไทยเนี่ยจะลดเหลือ 30 ล้านคนนะฮะแน่นอนว่าเราเผชิญหน้ากับวิกฤตโจทย์สำคัญในอนาคตเนี่ยเราจะมอง เรื่องเส้นแบ่งประชากรยังไงเราจะมองเรื่องเชื้อชาติยังไงนะฮะเราหรือว่าเราจะควรจะออกแบบสังคมในอนาคตข้างหน้านะฮะให้มีความเป็นธรรมให้สามารถที่จะดึงเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยและสามารถที่จะช่วยกันสร้างช่วยกันพัฒนา สังคมนี้และกระจายโภคทรัพย์ในสังคมนี้ให้เป็นธรรมนะฮะผมคิดว่าโจทย์สำคัญเนี่ยฮะเราต้องดูว่าผลประโยชน์ของเรานะฮะอยู่ที่อะไรกันแน่นะครับคนไทยด้วยกันเนี่ยเอาเปรียบกันก็มีมากมายนะครับโดยเฉพาะนายทุนระดับบนสูงสุดของยอดของประเทศเนี่ยฮะก็เอาเปรียบคนที่เราฐานะนั้นเป็นชนชั้นล่างเป็นชนชั้นแรงงานนะฮะแต่ขณะที่ชนชั้นแรงงานเองกำลังจะแบ่งแยกกันเองนะทำให้เรารู้สึกว่าเราถือเอาผลประโยชน์ ตรงข้ามหรือขัดกับผลประโยชน์คนที่อยู่ในชนชั้นเดียวกันทั้งที่เราเองก็ถูกกดขี่เราเองก็ถูกเอาเปรียบนะผมคิดว่าโจทย์ในอนาคตเนี่ยทั้งวิกฤตประชากรทั้งปัญหาการขาดแคลนแรงงานของเราเนี่ยฮะก็ควรจะต้องมองไปข้างหน้ามองด้วยกรอบมองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองในอีกแบบหนึ่งขอบคุณครับท่านประธาน